ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
คิดถึงเธอได้ไหมแค่ในฐานะอะไรก็ได้ ใจฉันมันทนไม่ไหวแม้เธอจะไม่สนใจก็ไม่เป็นไร ให้ฉันรักเธอได้ไหมแค่ในฐานะอะไรก็ได้
ดีครับผมไป มีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
เป็นไงครับการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้คุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
น่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเออบางครั้งมันก็ไม่
อ่า
มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกัน
อ่าฮะ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
step การพัฒนามันดีขึ้นไหมแบบ
ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะ
อืมอืม
ก็ มัน ก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกันแต่รู้สึกว่าการที่เรา เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแล้วก็ สิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยถามกันตลอด
อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะหลายคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถานะกันว่าเออใช้คำว่าแฟนแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบนัดกันลงรูปมันนานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่9อะไร
อืม อืมก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี
เออ
ตามพี่หมอช้าง
เออ
ใช่
เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกไงลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราอะแหละเราก็รู้สึกว่า Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยาก กลับมาดูแล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยแล้วก็
วันที่9แบบมีความหมายก้าวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเออเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
เป็นไงคะพอลงแล้ว feedback แบบฮือฮามากแบบรูปคู่ที่รอคอย
โอ้ ฮะ
อ่านคอมเมนต์ทันไหม
ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้รับนะครับแล้วก็ได้อ่านได้ติดตามมาก็ มันดีมากๆเลยแหละครับมันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับ ใบเฟิร์น
ไม่ได้กดดันนะเราก็ ลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
ทาง เฟิร์นไปก่อนครับเขาก็มีญาติอยู่ที่นั่นด้วยอะไร
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันป่ะหรือว่าเจอวันหลัง
นั่นก็เจอบ้างแล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ๆระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันเราไหมหรือว่าเรามันต้องแบบ จังหวะไหนดี
ไม่เลยนะ
ที่จะลง
ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ จริงๆ เวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ลงไม่ได้เล่นโซเชียลตลอดเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน
เขาไปตากล้องให้เราไหมเขาไปตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็ เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูในทีวี
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น
รูปหรือใบเฟิร์นคะ
หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายสวยด้วยก็เริ่มสอนเขา ถ่ายกล้องอะไร
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากเลยครับ
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
โอ้ไม่เคยถามเขาเลยครับครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามไหมอ่ะ
ยังไม่เจอใบเฟิร์นเลยไงเดี๋ยวพี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์ไหม
ฮะ อ๋อเหรอ โอ้ อีกยังหลายวันนะ
ไหนวันไหนวัน
ก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเราอาจจะรู้
จดไปแล้วจดไปแล้ว
status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเฮ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมเอาจริงๆนะผมว่า ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับทุกคนที่แบบเหมือนคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆทุกวันนี้นายยังเขินอยู่มาเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็เขินนะเอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
ตรงนี้แล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังกันอีกเรื่องมันจะเล่นได้เหรอ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่
ต้องกำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
อืมไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย <laughs> นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
อื ม อันนี้อยู่ในโหมดคนข้างรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
รอผมดูข้างรักเหรอ
ข้างอยู่
รักค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆ